ค่ะอยากให้พูดถึงกรณีคลิปฟาดกีตาร์หน่อยค่ะ
อ๋อเหรอเอางั้นโอเค โอเค
หรือจะโชว์ผลก่อน
เริ่มจาก
เอากีตาร์ก่อนเลย
เอากีตาร์ก่อนนะ
กีตาร์
อันนี้รู้สึกเป็นเรื่องที่ทุกท่านตื่นเต้นมากนะเอางี้ผมว่าผมต้องเชิญพี่มาโนดมาด้วยดีกว่าแต่ว่าไม่รู้แกกลับหรือยังนะ
ให้พี่เสก
ให้พี่อธิบายใช่ไหมโอเคอธิบายเลยนะ คือวิถีของ Rock and Roll เนี่ยมันก็ไม่ต่างกันอะไรกับอาชีพอื่นๆนะมันก็มีวิธีของการทำของมันเนี่ยนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่าทุกอย่างนี้ที่ทำมันเป็น feeling นะมันเป็นวิธีการที่พี่แสดงคอนเสิร์ตซึ่งพี่ไม่ได้ทำเป็นครั้งแรก จริง ๆ แล้วพี่ใช้วิธีทุบกีตาร์นี่มาตั้งแต่ตอนสมัย โหมันเป็น10 ปีที่แล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีพวก Facebook ไม่มี อะไรต่างๆ ที่มันดาวน์โหลดแล้วก็สื่อสารกันได้เร็วขนาดนี้นะฮะ ประชาชนคนไทยก็รู้สึกตกใจมากว่า มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็จะอยากจะบอกว่า ไม่ได้เกิดขึ้นเกี่ยวกับความเมาหรือเกิดขึ้นเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรต่างๆครับ
เป็นวิถีของ
นะ
rock and roll ทั่วไปที่เขาทำกันใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ใช่ทั่วไปก็ได้พิเศษหน่อย
หลายคนก็เห็นในคลิปเหมือนมีลักษณะเหมือนมึนเมาด้วย
คือผมเล่น
อาจจะตั้งข้อสังเกต
ผมเล่นคอนเสิร์ตผมก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะผมก็แบบย้อยๆแบบนั้นอยู่แล้วผมรู้สึก
ไม่ได้ทานเหล้าหรือว่า
อ๋อผมดื่มเหล้าอยู่ฮะดื่มเหล้าอยู่ครับ
แต่เหมือนกับมีอารมณ์หรือโมโหอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรในตอนนั้น
อาจจะซาวไม่ดีนิดหน่อยมั้งสงสัย
แต่ยอมรับว่าตอนนี้ก็คือดื่มแอลกอฮอล์
ดื่มแอลกอฮอล์บ้างครับ เอางี้ถามมาได้เลยทุกอย่างที่ผมพูดนะผมพูดเป็นความจริงหมดผมโกหกไม่เป็น
ตรวจฉี่ไหมคะมีการ
วันไหน
วันที่วันเกิดเหตุนะคะ
วันเกิดไม่มีใครไปตรวจใครจะไปตรวจผมนะฮะผมเกิดเหตุเสร็จแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะดังขนาดนี้ด้วยซ้ำไปพอเล่นที่ขอนแก่นเสร็จแล้วนะฮะวันรุ่งขึ้นผมก็ไปเล่นที่ สระบุรี ซึ่งคุณสรยุทธ์ก็ส่งนักข่าวมาแล้วก็สัมภาษณ์ผมที่เป็นคลิปไปเนี่ยฮะแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปตรวจฉี่ที่จังหวัดปัตตานี นะซึ่งถ้า3วันเนี่ยพูดง่ายๆถ้าผมเสพวันที่เล่นที่ขอนแก่นเนี่ยนะ คุณตรวจภายใน3วันนี้ผมเจอแน่ๆนะครับเจอยาเสพติดแน่ๆซึ่งวันนั้นก็ทำลักษณะเดียวกัน ที่ผมเชิญน้องๆเข้าไปข้างในในห้องน้ำเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากจะให้ทุกคนสบายใจว่าการตรวจเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับวิธีการตรวจของโรงพยาบาลไม่มีการแบบว่าบางคนบอกเอ้ยมึงไปยัดเงินอะไรต่างๆนานาบอกตรงนะ ทุกคนมีศักดิ์ศรีมีอาชีพ คุณหมอมีอาชีพระดับผู้อำนวยการนะฮะของสถาบันเนี่ยเขาไม่มีทางที่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดวันนั้นก็พอ3วันก็ตรวจก็ไม่เจออะไรไม่มีอะไรเลย
ผลมันมีได้ประมาณกี่วันนะคะ
เมื่อกี้นี่ก็บอกเนี่ยประมาณสัก2อาทิตย์ได้มั้งอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยนะฮะอาทิตย์2อาทิตย์
ตอนนี้ยังต้องไปนัดตรวจที่ธัญ
เหลืออีก4ครั้งนะครับ นี่ก็บำบัดมา เบ็ดเสร็จก็ปีครึ่งนะฮะหลังจากที่ เข้าไปวันแรกประมาณแถวๆพฤศจิกา24-25เนี่ยนะฮะเสร็จแล้ว <coughs> วันนี้ก็ที่4มิถุนาก็เดือนปีครึ่ง
หลายคนมองว่าค่อนข้างแรงเกินไปในการแบบว่าฟาดกีตาร์หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ สังคมยังรับไม่ค่อยได้
ขัดกับ
ไม่หรอกผมว่าจริงๆแล้วเราต้องเปิดให้เปิดกว้างนะเปิดจิตใจคุณให้กว้างว่าจริงๆโลกมันกว้างมากนะโลกเนี้ยคุณบอกว่าผมทุบกีตาร์คุณไป
วัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
search ดูใน YouTube นะมันมีอะไรเยอะแยะที่มันรุนแรงมากกว่านี้สิ่งที่ผมทำนั่นคือเป็นเรื่องของศิลปะแล้วก็ผมกำลังนำพาไม่บอกว่าผมนำพาตะวันตกมาผมรักประเทศไทยนะผมรักวัฒนธรรมไทยแต่วิชาชีพของผมแล้วก็อาชีพของผมมันเป็นแบบนี้ผมรัก rock and roll นะฮะเพราะนั้นมันไม่ได้ผมไม่ได้ทุบกีตาร์แล้วผมไปฆ่าไปแกงใครอ่ะไม่ได้ไปตีบนหัวใครอย่างเงี้ยถ้าผมทุบหัวคนน่าจะโดนจับได้แน่
กลัวว่าเด็กๆมองแล้วจะทำตามหรือว่าลอก
วันนั้น
เขา
เลียนแบบไหมคะ
ผมว่าเขารู้เขาใช้วิทยาจารย์รู้คนที่จะถึงเอาผมไม่ได้คุยนะคนที่จะมีจิตวิญญาณที่ถึงในเรื่อง rock and roll อย่างผมเนี่ย ผมว่ามีไม่กี่คนด้วยซ้ำในประเทศนี้ เด็กๆที่มันจะทุบมันก็คงทุบแป๊บหนึ่งมันก็คงเสียใจว่าทุบมันทำไมอะไรต่าง
เห็นว่ากีตาร์เป็นแสนเลยตัวนั้น
ๆก็ราคาสูงอยู่
เสียดายไหมครับพี่ตอนนี้
ริชชี่ซัมเบล่าหรือเปล่าคะ
ก็เสียดายนะริชชี่รู้ด้วยมีกีตาร์เล่นเป็นไหม
ริชชี่ใช่ไหม ที่พี่มีอยู่กี่ตัว
พี่มีอยู่5 ตัวมั้ง5 ตัว 6 ตัว
เหลือตอนนี้เหลือสี่ตัว
ตอน
<laughs>
ตอน
ไม่ทุกตัวพังหมดแล้ว
คือทุบหมดแล้วเหรอคะพี่เสก
ไม่ใช่ ตอนนี้ทุบอยู่2 ตัวแล้ว
อ๋อ
ตัวหนึ่ง
และอีกสองตัว
แล้ว
<laughs> โอ้ผมเกรงใจพี่จังเลยอ่ะเกรงใจพี่โชคกับพี่นายแพทย์จังเลยฮะ
ที่จะทุบ อีกสองตัวที่จะทุบงานนี้ไหมคะงานคอนเสิร์ตนี้ไหมเอ่ยอีกสองตัว
แป๊บนึงอะไรนะ
อีกสองตัวที่เหลือ
ผมเอามาประมูลนี่คุณคิดดูนะว่า ผมเป็นคนคิดดีทำดีขนาดไหนผมทุบกีตาร์พอมีเหตุการณ์อย่างนี้มีข่าวอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมทำให้พี่น้องประชาชนไม่สบายใจเนี่ยเอางี้ดีกว่ากูเอากีตาร์มาให้มึงประมูลเลยดีกว่า
ตัวที่ทุบหรือว่า
เอาตัวนี้แหละตัวที่ทุบนี่แหละเชื่อเปล่าเนี่ยถ้าไม่ถึง700,000ผมไม่ปล่อยนะตัวนี้
เสียดายไหมคะตัวที่ทุบไป
ผมมี5-6 ตัวผมไม่เสียดายหรอกผมกำลังจะซื้อใหม่อยู่ไม่เป็นไรก็ถือว่า
มันเลิกผลิตไปแล้วนะพี่
ผมซื้อจากอินเทอร์เน็ตไงก็มีคนเก็บอยู่ นี่รู้ลึกรู้ดีนะเนี่ย นะสายฝนชีช้างมาเนี่ย ดังนะ
วันนั้นกีตาร์เสียงไม่ดีจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็น feeling ล้วน
มันเป็น feeling
ๆล้วนๆใช่ไหมคะ
เสียงก็ไม่ดีนิดหน่อยอะไรก็ไม่รู้
อย่างนี้ถ้าไปเล่นต่อๆไปก็ยังคงจะมีการยึดคอนเซปต์นี้อยู่หรือเปล่าคะ
ไม่ 10 ปีทุบทีหนึ่งอีก 10 ปี
อ่า
แต่พี่เคยทำมาแล้วใช่
ทำไม
เคยทำมาแล้วเคยทำ
ไหมคะ
ทำไมคอนเสิร์ตนี้ถึงทำให้เราแบบว่าทุบกีตาร์ตัวเป็นแสนได้นะคะเพราะว่าเราก็
อืม
ผมไม่รู้ผมรู้สึกว่าผมไม่มีการแสดงนะมันเป็นการแสดงนั่นแหละแต่ผมรู้สึกว่ามันใช้
ทัวร์คอนเสิร์ตตลอดเวลา
feeling แบบจริงๆเข้าใจปะมันก็แบบ มันอธิบายไม่ถูกมันเป็นวิถีของ rock and roll นะแล้วเราก็แบบ
ลงหมอลำ
ครับ
แสดงว่าไม่ได้คิดมาก่อนใช่ไหมครับว่าจะถูกคือณตรงนั้น
ไม่ได้คิด โหมาทุบเสร็จแล้วก็เสียดายนะกลับไปถึงห้องก็กูทุบทำไมวะเนี่ย
แล้วอารมณ์ของแฟนเพลงนะ moment ตรงนั้นนะครับเป็นยังไง
ก็ต้องดูที่คลิปนะเขาก็กรี๊ดกราดกันใหญ่แล้วก็คงสนุกสนานกัน ครับ
น้อยใจไหมคะ เราทุบเพราะอารมณ์ศิลปินแต่คนกลับยังมองว่า อุ้ยหรือเสกยังใช้ยาอยู่
ผมจะบอกให้นะ การทำอะไรที่มันเขาเรียกว่าผมใช้ชีวิตอยู่บน live in the edge คือผมใช้ชีวิตบนเส้นตรงกลางระหว่างแบบว่าความท้าทายกับถ้าคุณไม่กล้าที่จะทำนี่นะ เขาบอกว่าอะไร success เนี่ย มัน need a lot of effort อะก็คือการคุณจะสำเร็จเนี่ยนะการท้าทายเนี่ยมันต้องการความ พยายามอย่างมาก นี่เป็นคำพูดของ วินสตันเชอร์ชิลนะฮะของ นายกของอังกฤษ เพราะฉะนั้นผมใช้ชีวิตแบบนี้ตลอด เพราะผมฮีโร่ของผมเนี่ยเป็นพวกแบบว่า โอ้โห มันสุดขั้วมาก อย่างเฮนดริกซ์อย่างเงี้ยเลนนอนเงี้ยจิมมอริสันเงี้ยนะครับ ซึ่งพวกเราใช้ชีวิตกันแบบ เรารู้ว่าอะไรที่มันถูกมันผิดนะ เราไม่ทำร้ายใครนะ แต่ว่าคนที่มองเข้ามาเขาจะรู้สึกว่าพวกเราเป็นพวกหัวรุนแรง หรือเป็นพวกที่ เฮ้ยมันไม่เหมือนคนธรรมดา ผมบอกตรงผมก็ไม่ได้เหมือนคนธรรมดาอยู่แล้วหมายถึงวิธีคิดนะฮะ ก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ไปอ่านในที่เขาด่าผมนะบอกตรงนะผมก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรบางทีก็แต่ผมโมโหที่เวลามาด่าเมียผมเนี่ยผมก็ไม่ชอบ แมนน่ะโอ้โห
เพราะเดี๋ยวเมียผมจะมาด่าผมอีกที
โดนด่ายังไงบ้าง
เมียผมมาด่าผมอีกที
โดนด่ายังไง
คือว่ามีวันพอเสร็จนะเมียผมก็ส่งข้อความมาผมเนี่ยเขามาด่าใน Facebook ฉันเนี่ยต่างๆนานาผมก็ซัดเลยบอก มึงมาใส่กับกูตรงนี้ดีกว่าอันนี้เราก็พูดอย่าไปยุ่งกับภรรยาผมเลยเมีย
มีกระแสยังไงบ้างไหมคะพอคลิป
ผมว่าก็ดีตอนนี้ผมต้องบอกว่าอยู่ที่สื่อมวลชนแล้วแหละที่จะบอกว่าผมต้องขอบคุณทุกคนที่มานะเพราะว่าการที่ทุกคนมาน้องๆทุกคนมาเนี่ยเป็นถือว่าเชื่อใจพี่แล้วแหละเพราะว่าเราเองก็ ผมถือว่าทุกคนเป็นพี่น้องกันนะผมไม่ค่อยชอบแถลงข่าวอย่างนี้บอกตรงผมไม่ได้ทำเหตุการณ์นี้เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองดังขึ้นมาเพราะบอกตรงว่าผมก็ดังอยู่แล้วนะผมก็ดังอยู่แล้วผมก็มีชื่อเสียงผมอยู่แล้วผมทำไปนี่ก็ด้วยความที่วิธีของผมแล้วก็วิธีของผมเนี่ยถ้าไม่สบายใจผมก็เฮ้ย อย่าคิดอะไรขนาดนั้นมันไม่ได้การคนทุบกีตาร์คนอะไรต่างๆนะมันไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรใหญ่โตขนาดนั้นนะฮะ
พี่เสกคะ
เราก็ทำดีทำอะไรตลอดกับชาตินี้ประเทศนี้
มันหลายคนก็บอกว่าการทุบกีตาร์คอนเสิร์ตมาคราวที่แล้วค่ะ มันส่งผลเหมือนแบบว่าเป็นการสร้างกระแสสำหรับคอนเสิร์ตนี้
ไม่
โปรโมท
ผมคิดจะจัดคอนเสิร์ตนี้มาตั้งแต่ก่อนผมจะทุบกีตาร์แล้วเนี่ยถามดูสิถามเจ้าของร้านนี้สินะผมติดต่อตั้งนานแล้วที่จะจัดคอนเสิร์ตนี้ผมติดต่อเพื่อนมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะ
ตอนนี้ยืน
ไม่ผมไม่มีการทำกระแส
อ่า
ผมไม่มีการทำกระแสเลยกับผมจะออกเทปผมก็ออกมาเลยนะ ผมไม่ใช่เป็นพวกที่ไม่ได้ออกไม่เคยดังแล้วก็ไม่เคยรู้สึกถึงรสชาติความดังดังกว่านี้ผมก็เคยมาแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ทำเพราะว่าผมอยากจะดังเลยผมไม่ชอบออกทีวีด้วยซ้ำไป ผมไม่เคยเห็นผมไม่ออกทีวีที่ไหนนะปีหนึ่งนะผมจะแถลงข่าวประมาณสักปี2 ปีครั้งหนึ่งมั้งอย่างที่ตอนเลิกยาก็แถลงข่าวก็ได้มีพี่โชคเนี่ยมาช่วยกันนะฮะแล้วก็มีท่านผบ.ตร.นะครับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านตอนนั้นเป็นเลขาปปส.น้องๆทุกคนก็ไปกันเพราะนั้นการที่ผมทำที่เพื่อสร้างกระแสเนี่ยไม่มีทางเด็ดขาดผมไม่ทำจัดขึ้นมาเพราะว่าผมจะช่วยภาคใต้เนี่ยนะจะช่วยภาคใต้เพราะว่าผมดูทีวีแล้วก็
แล้วทำไมถึงจัดคอนเสิร์ตนี้
โดนทหารตำรวจโดนตลอดเลยโดนเขาฆ่ากันตลอดนะแบบจัดคอนเสิร์ต
ตอนนี้ยืนยันว่าตัวเองคลีน
ก็เนี่ยที่ตรวจเนี่ย 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ผมคลีนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แต่ว่ามีดื่มบ้างใช่ไหมคะ
ดื่มฮะดื่ม
ดื่มเยอะไหมคะพี่
สังเกต
ตอนนี้มา
ไม่เยอะมากอ่ะก็ดื่ม
ก็
เล่นคอนเสิร์ตก็ดื่ม
ตามอารมณ์
พอได้ feel พอได้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
พอได้ฟิน
เลยไป
<laughs>